ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ การเฉลยข้อสอบวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบนะครับ O-Net ของชั้นป .6 นะครับ ของปี 2563 ซึ่ง ข้อนี้จะเป็นข้อที่ 1 โดยข้อที่1เนี่ย มันจะมีอยู่ว่าการแข่งขันวิ่งใช่ไหมครับ100 เมตร 1 ครั้งแล้วก็มีคนแข่งอยู่ทั้งหมด 4 คนแต่ละคนใช้เวลาวิ่งจากจุดเริ่มต้นนะครับจนถึงเส้นชัย โดยมันจะมีของ คนแรกการนะครับใช้ 10.51 วินาทีเขมใช้ 11.03 วินาทีแล้วก็คิมใช้ 11.20 วินาทีนะครับแล้วก็เงาะใช้ 10.37 วินาทีซึ่งปกติถ้าเราวิ่ง ใครจะได้ที่ 1 แสดงว่าเขาต้องใช้เวลาเป็นยังไงครับเขาก็ต้องใช้เวลาน้อยที่สุด น้อยที่สุดคือจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับคนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดก็คือ เงาะอันนี้คือที่ 1 เงาะนะครับ เงาะอันนี้ 1 รองลงมาจาก 10.37 ก็เป็น 10.51 คือของการนะครับ เป็น 2 แล้วก็ เป็น เขมใช้ 11.03 เป็นที่ 3 นะครับแล้วก็คนสุดท้ายคือคิมใช้ 11.20 เราก็ไปเลือกข้อที่ถูกได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหา 1 คือเงาะเอาเงาะมีอยู่ 2 ข้อไม่ข้อ 1 กับข้อ 2 ใช่ไหมครับแล้วก็ไปดูต่อ 2 คือการ การทั้งคู่ข้อ 1 ข้อ 2 แล้ว อันดับ 3 คือเขมคือ มีข้อเดียวแล้วก็คือข้อ 1 นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็ เฉลยตอบข้อ 1 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ